ภาคเหนือมีฝนตกหนักมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ จนถึงเมื่อไม่กี่วันมานี้ทำให้มีน้ำทะลักเข้ามาที่ฝายกั้นน้ำในอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซมจนพังเสียหายเพิ่มเติมค่ะ เจ้าหน้าที่ชลประทานนครสวรรค์ต้องนำเอาเสาคอนกรีตไปทำเป็นแนวป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งและถนนที่เสียหายนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ฝายกั้นแม่น้ำปิงที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซมถูกน้ำกัดเซาะจนพังซ้ำอีกค่ะ นายวัฒนากรผิวผ่องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินบอกว่าฝายกั้นแม่น้ำปิงพังเสียหายตั้งแต่ฤดูน้ำหลากปีที่แล้วนะคะอยู่ระหว่างการซ่อมแซมฝายอีกจุดถูกน้ำกัดเซาะจนตลิ่งพังเสียหายเพิ่มเติมความกว้างกว่า ยี่สิบ เมตรค่ะเกรงว่าชาวบ้านจะได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ซึ่งทางนายสุภชัยมโนการผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ประสานไปยังเขื่อนภูมิพลแล้วนะคะเพื่อขอให้ลดการปล่อยน้ำแล้วก็ให้ผู้รับเหมาสร้างทำนบหินทิ้งชั่วคราวเพื่อที่จะปิดช่วงที่มันขาดอยู่กลางฝายแต่ปรากฏว่าสัปดาห์ก่อนค่ะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือแม่น้ำปิงก็เลยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไหลแรงขึ้นจนทำให้ฝายเสียหายเพิ่มเติมเบื้องต้นได้เตรียมของงบประมาณซ่อมแซมเพื่อให้ฝายใช้การได้ชั่วคราวส่วนวิศวกรรมสำนักชลประทานที่สามก็จะเข้าไปตรวจสอบหาแนวทางซ่อมแซมใหม่อีกครั้งค่ะ